ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะ เอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนเป็นลีกเล็กนะ ลีกสวีเดนนะ เลือกคู่ระหว่างทางมาโม่เจอกับทางอะไรอะเอลบอกมานะ คู่นี้มาโม่เจ้าบ้านต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง ผมให้เลือกลองไปทางทีมเยือนเอลบอกนะ ผลออกมาก็แพ้นะสำหรับเอลบอกแต่แพ้น้อยนะอย่างที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะ ทางมาโม่ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะก็กินไปมุมหนึ่งนะสำหรับฟุตบอลสวีเดนเมื่อคืนนะก็ สาม คืนติดแล้วสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper นะที่เข้าต่อเนื่องนะฟุตบอลเพย์ออฟสองนัด แล้วก็เมื่อวานบอลสวีเดนนะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างนะฟุตบอลของวันนี้เป็นถ้วยฟุตบอลยุโรปนะเป็นถ้วยน้องเล็กสุดในยุโรปเลยก็คือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะมันแปลกๆนะนัดชิงของสามถ้วยเนี้ยแทนที่ก็จะถ้าตามที่เราคุ้นกันนะก็อาจจะเป็นถ้วยเล็กสุดก่อนแล้วก็มาถ้วยรองแล้วก็ไปถ้วยใหญ่แต่ในฤดูกาลนี้มันกลายเป็นถ้วยรองชิงก่อนเพื่อนเลยนะไอทางเลเวอร์กับอตาลันตาเนาะที่อตาลันตาได้แชมป์ไปก็เอาถ้วยกลางมาแข่งก่อนแล้วอาทิตย์นี้เป็นของถ้วยเล็กก็คือยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็มาเตะกลางสัปดาห์ด้วยเนาะสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงนะเป็นถ้วยพี่ใหญ่สุดวันนี้เป็นถ้วยน้องเล็กสุดนะเป็นการเจอกันระหว่างโอลิมเปียกอสเจอกับฟิออเรนติน่านะวันนี้เล่นกันที่สนามเอเชียโซเฟียสเตเดียมที่กรีซนะเตะกันเวลาตีสองเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างโอลิมเปียกอสตัวแทนจากกรีซนะเจอกับทางฟิออเรนติน่าตัวแทนจากอิตาลีนะอิตาลีนี่บอลถ้วยสองถ้วยเล็กยูโรปาลีกกับไอทางยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้เข้าชิงทั้งคู่นะแล้วก็แอตแลนตาทำสำเร็จไปแล้วนะในยูโรปาลีกนะส่วนฟิออเรนติน่าเป็นตัวแทนอิตาลีมาเล่นในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันนี้เล่นกันที่สนามเอเชียโซเฟียสเตเดียมนะสนามนี้มันเป็นสนามของ เอ เค เอเทน นะก็เล่นอยู่ในกรีซเนาะทางโอลิมเปียกอสก็เหมือนกับเป็นเจ้าบ้านเลยเพราะว่าอยู่ในเอเธนเหมือนกันโอลิมเปียกอสนี่อยู่ทางใต้ของเอเธนนะไอทางสนามนี้อยู่ทางเหนือของเอเธนนะเป็นสนามเหย้าของ เอ เค เอเธนเนาะสนามเนี่ยมันเลือกกันตั้งแต่ก่อนเตะในฟุตบอลถ้วยแล้วนะอย่างสมมุติปีหน้าจะไปชิงที่ไหนเนี่ยสนามอ่ะมันก็เลือกกันไว้แล้วเนาะแต่ก็ปีนี้โชคดีเนาะทางโอลิมเปียกอสได้เล่นในสนามในบ้านตัวเองนะมันก็เหมือนกับเล่นในบ้านเลยนะก็ห่างกันไม่กี่โลเท่านั้นเองสำหรับสนามของโอลิมเปียกอสกับสนามของ เอ เค เทน ฟิออเรนติน่าวันนี้ก็เลยดูเหมือนมาเป็นทีมเยือนเลยอุณหภูมิที่เอเธนวันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศาอุ่นๆนะแล้วก็ไม่มีฝนนะสภาพอากาศโอเคเลย มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ยังไม่มีนะที่ Forbet เก็บมายังไม่เคยเจอกันเลยนะในฟุตบอลยุโรปนะ ก็ที่จะคุ้นในฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็จะจะเป็นโอลิมปิกอสมากกว่านะเพราะได้โควต้าของกรีซเข้ามาเล่นทุกปีแหละ จะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ว่ากันไปอีกทีนะแต่ได้มาเล่นทุกปีอยู่แล้ว ส่วนฟิออเรนติน่านี่มาบ้างไม่มาบ้างนะแต่ช่วงหลังๆนี่มาค่อนข้างบ่อยแล้ว แต่ว่าสถิติ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันนะคู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลย มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันหน่อย หก แมตช์หลังสุดของทางโอลิมเปียกอสนี่ใช้ได้เลยนะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะ แพ้ หนึ่ง ก็มีแพ้ไอ้ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าไป สองศูนย์ ในฟุตบอลลีกเนาะ แต่ฟุตบอลถ้วยนี่ผลงานดีเลย ยิ่งในรอบรองนะ เอาชนะเต็งหนึ่งอย่างแอสตันวิลล่ามาได้ทั้งเหย้าและเยือนไปเยือน ชนะไป สี่สอง แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ ก็เรียกว่าไม่ฟลุกละนะสำหรับโอลิมเปียกอสในฤดูกาลนี้นะ ถูกมองว่าเป็นบอลรองตลอดนะ ตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมนะ สิบหก ทีม แปด ทีมเป็นบอลรองตลอด แล้วก็มาเจอเต็งหนึ่งในรอบรอง ก็ยังชนะมาได้นะ เรียกว่าเป็นม้ามืดเลยนะสำหรับโอลิมเปียกอส เจอกับใครไม่เคยเป็นต่อหรอกสำหรับทีมจากกรีซเนาะ หก แมตช์หลังสุดนี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มดีเลย ส่วนฟิออเรนติน่า หก แมตช์หลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดในกันโชซิเลบุกไปชนะกายาลี่ได้ สาม ประตูต่อ สอง นัดนั้นนี่ผมกะว่าให้ลองกายาลี่นะ เพราะว่ากะว่าฟิออนี่ต้องเก็บตัวมาเล่นนัดนี้เนาะ แต่ก็ฟิออก็ยังเล่นเต็มที่เนาะ ชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ก่อนหน้านั้นก็ฟอร์มดีเลย ชนะมอนซ่า สองหนึ่ง แล้วก็เสมอนาโปลี สองสอง มีเสมอคลับบรูกในรอบที่แล้ว หนึ่งหนึ่ง นะฟิออนี่รอบที่แล้วเจอกับคลับบรูกนะ ในรอบรองชนะเลิศเล่นในบ้านชนะ สามสอง แล้วก็ เวลาไปเยือน ยันเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง นะ ก็เข้ารอบชิงมาได้นะ ก็มาเจอกับทางโอลิมปิกอสในวันนี้เนาะ ฟิออเรนติน่าผ่านคลับบรูกมา ส่วนโอลิมปิกอสนี่ผ่านของแข็งอย่างแอสตันวิลล่ามานะ ฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนไม่ต้องดูดีกว่านะ หรือดูดีนะ โอ้โห มันเห็นเขียวๆแล้วมันน่าดูนะ ทางโอลิมปิกอสนะเล่นในบ้าน หก แมตช์หลังสุดเก็บชัยชนะได้รวดเลย ถือว่าสวยเลยสำหรับฟอร์มของโอลิมปิกอสนะ ส่วนฟิออเรนติน่าเวลาออกไปเยือนนะ มีแพ้มีชนะมีเสมอนะ แบ่งกันไปอย่างละสองนะ หก แมตช์หลังสุด ไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน โอลิมปิกอส ห้าสิบหก เกม ยิงไปเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ นะ เสีย หกสิบสาม โอ้ ตัวเลขในเกมรุกนี่ถือว่าสูงเลยนะ ค่าเฉลี่ยนี่ยิงนัดละ สอง ลูกเลยสำหรับโอลิมปิกอส ส่วนทางฝั่งฟิออเรน ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่า ห้าสิบหก เกมเท่ากันเลย ยิงไป แปดสิบเจ็ด เสีย หกสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้าห้า ประตูต่อนัดในเกมรุกนี่ถือว่าสูงนะ ในทางฝั่งกัลโช่เซเรียเอนะ เพราะค่าเฉลี่ยในฝั่งกันโชซีเรียนี่ค่อนข้างน้อยเลยนะ ส่วนประตูเสียนี่ หนึ่งจุดสอง นะ ดูตัวเลขเนี่ยทางเกมรุกเนี่ยทางโอลิมเปียกอสดูดีกว่านะ แต่ตัวเลขในเกมรับนี่ใกล้เคียงกันนะ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กับ หนึ่งจุดสอง นะ แต่ก็ถ้าดูกันละเอียดละเอียดเลยโอลิมเปียกอสก็ยังดูดีกว่านะ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะ ไม่นับว่าลีกไหนเป็นลีกไหนเนาะ ถ้าดูตามตัวเลขนี้โอลิมเปียกอสดีกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน โอลิมเปียกอส จะเรียกว่าไงเป็นเจ้าบ้านนะไหมไม่ใช่เจ้าบ้านนะเอาโอลิมเปียกอสแล้วกันเนาะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นโซลาคิสนะกองหลังสี่ตัวเป็นลอดดินี่เลดซอสคาโมแล้วก็ควีนี่นะคู่กลางเป็นเฮเซ่กับอีโบราตรงกลางสามตัวเป็นฟอร์ตูนิสชิควินโยแล้วก็โพเดนส์นะแล้วก็หน้าเป้าเป็นอาคาบี้นะตัวที่จะคุ้นหูคุ้นชื่อกันก็มีไอโพเดนนะที่เคยอยู่กับวูฟในพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้ก็มาอยู่กับโอลิมเปียกอสส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่า แผนเดียวกันเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นทาราเชโนนะกองหลังสี่ตัวเป็นโดโดมิเลนโควิดมาติเนสคอตาแล้วก็บาคีนะคู่กลางเป็นอาตูกับมันดาโกล่าตัวรุกสามตัวเป็นกอนซาเลสเบอร์ทานแล้วก็คูเอเม่นะหน้าเป้าเป็นเอนโซล่าก็จะคุ้นหูกันหน่อยก็จะมีเอนโซล่านะแล้วก็อาตูนะอาตูนี่แปลกๆเนาะพอมาอยู่ลิเวอร์พูลนี่ไม่ได้ลงเล่นเลยนะพอมาอยู่ฟิออเรนติน่านี่เป็นเขาเรียกอะไรแกนนำของทีมเลยนะเล่นเกือบทุกนัดเลยสำหรับอาตูเนาะ พอมาอยู่ไอทางลิเวอร์พูลนี่โอ้โหเจ็บออดๆแอดๆไม่ได้ลงเลยนะ แต่พอย้ายกลับมาที่ อิตาลีนี่เจอหมอดีนะได้เล่นเกือบทุกนัดเลยสำหรับอาตูเมโลนะกับฟิออเรนติน่านี่คือสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางฟิออเรนติน่าเป็นต่ออยู่นิดๆนะเป็นต่ออยู่ปอนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper เลือกไปทางโอลิมเปียกอสนะชื่อชั้นอาจจะดูต่ำกว่านะฟิออเรนติน่าจะคุ้นหูแฟนบอลชาวไทยมากกว่าแต่โอลิมเปียกอสอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะรอบสิบหกทีมก็เหมือนจะไม่รอดรอบแปดทีมก็เหมือนจะไม่รอดแล้วก็มาเป่งพลังสุดๆในรอบที่แล้วนะเจอกับเต็งหนึ่งแอสตันวิลล่าก็เก็บแอสตันวิลล่ามาแบบโอ้โหสบายเลยนะบุกไปชนะ สี่สอง เล่นเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ เล่นแบบชนะแบบไม่ต้องมีคำถามอะไรใดๆทั้งสิ้นนะไอทางแอสตันวิลล่านี้อันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกนะไม่ใช่ขี้ๆไม่ใช่หมูหมูนะอันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแต่โอลิมปิกอสนี่บุกไปชนะ สี่สอง แล้วก็เล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ เรียกว่าไม่กลัวเลยนะเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศอย่างสมศักดิ์ศรีนะส่วนฟิออเรนติน่ามีกระท่อนกระแท่นนิดๆนะชื่อชั้นฟิออเรนติน่าดูดีกว่าแหละนะแต่ว่าพอมาดูรวมๆดูผลงานจากที่ดูเมื่อกี้เนาะทางโอลิมปิกอสเล่นในบ้านหกแมตช์หลังสุดนี่ชนะหมดเลยนะนัดนี้มันก็คล้ายๆกับเล่นในบ้านแหละมันไม่ต้องเดินทางไกลนะเพราะการเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยเดินทางเนี่ยมันเป็นพันกิโลอ่ะนะจากอิตาลีมากรีซนี่น่าจะประมาณ พันสองร้อย กว่ากิโล ส่วนโอลิมปิกอสนี่เดินทาง สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นเอง ได้พักได้อะไรมากกว่า คุ้นชินกับอาหาร คุ้นชินกับอากาศอะไรมากกว่า ก็เรียกว่าแทบจะเป็นเจ้าบ้านเลยแหละนะ วันนี้ก็น่าจะได้เปรียบตรงนี้นิดนึง กองเชียร์มาเยอะกว่าแน่นอนแหละนะ วันนี้บอลไม่ได้เหนืออะไรมากมายกว่ากันละ ชื่อชั้นทางฟิออเป็นเหนือกว่าแค่นั้นแหละ แต่ดูรวมๆแล้วฟิออไม่ได้เหนือกว่ามากมายขนาดนั้นนะ ฟิออวันนี้ต่อปอนะ ผมให้เลือกลองไปทางโอลิมปิกอส สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ มีตัว แอด ด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ